ชีวิตฉันไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายเรื่องเงินเหมือนเธอค่ะเธอมันหน้าเงินค่ะ
ไปซื้อประมาณคนละ500,000 400,000
หยุดอย่าวุ่นวาย
เอาขึ้นมา8 โมง
เพื่อเธอ
แล้วบอยกเทีย
เพื่อเธอเลย
แล้วบอยก โอ้
โอ้ยเอาโอ้ย โอ้ย
ไม่ใช่ มาดามฟิน
อันนี้
อะไรนะน้ำโค้ก
ครูจุนนี่ เป็นน้องสาวที่น่ารักของบอลโนตเองเอาพูดเลย นางน่ารัก รักนางตั้งแต่วันนี้นั่งคุยกันแล้ว
ขอบคุณบอสที่เมตตาหนูค่ะ
นี่เรื่องจริง ก็เลยไลฟ์ชื่นชมนางไม่ใช่อยากอวยอย่างไรนะ แต่ ครูจูนี่เป็นสำหรับคนอายุ40เนาะ คุยแล้วรู้เรื่อง ครูจูนี่เป็นเอาตรงนึงเป็นเด็กที่ไม่ใช่เป็นเด็กสิ เขามีวุฒิภาวะ เขามีความกังวลมีความแบบว่าห่วงหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้คุยแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยทำไมคนนี้น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เอาเรื่องจริง
บอลโนน่ารัก
ผมบอกเลยนะครับฝากครูจูนี่ด้วย ขอบคุณครูจูนี่ที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวของโตเกียวมิวสิกอันนี้พูดเลย ขอบคุณมากครูจูนี่อาจจะ เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับโตเกียวมิวสิกนะแต่บอกเลยว่า ต่อให้ใหม่ยังไงก็ช่างคุณภาพคับแก้ว บอกเลยว่าเป็นคนที่น่ารักมากทุกคน เราทุกคนต้องสนับสนุนครูจูนี่และน้องน้ำอูนครอบครัวนี้เขาน่ารักจริงๆ จากใจบอสโนตบอสดาก
เออ
เป็นคนที่ชมคนถามว่าชมคนเยอะไหม ก็เยอะแต่ไม่ค่อยอวยใครเท่าไหร่
จริงค่ะ
เพราะว่าเราก็สนิทกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถ้าเราอวยใครคนใดคนหนึ่งมันก็จะดูไม่ดีแต่สำหรับครูจูนี่คือข้อยกเว้นของบอสโนต น้องโอเคเนาะอ่ะแดกเหล้าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณบอสนะคะ
มันไม่เอ็นดู ยังบอกพี่ก่อนเลยว่าเฮ้ยทำไมฉัน รักครอบครัวนี้จังเลยวะอะไรอย่างเงี้ย
มาทีหลังนะแต่ทันเพื่อนนะบอลโน มาทีหลังแต่ทันเพื่อน
มาทีหลังแต่ได้ใจฉัน ไม
ขอบคุณบอสนะคะขอบคุณบอสที่เมตตาหนูกับน้องนะคะ
่ เอา มันยังไงอ่ะมันเป็นเรื่องของ ความถูกชะตาพี่น้อง เราเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย เราเติบโตมาในครอบครัวที่ปากกัดตีนถีบ
แต่ว่า
แต่วันหนึ่ง
ไม่เดิน
เห็นครูจูนี่เอาวันนั้นเห็นครูจูนี่เฮ้ยทำไมหน้าครูเหมือนมีความสุขเลยวะ ครูเป็นอะไรหรือเปล่าครูไม่ เชื่อไหมว่าพอครูจูนี่มาอยู่โตเกียว เวลาครูจูนี่ไลฟ์ วิดีโออ่ะคนดูอ่ะเยอะมากเยอะแบบกว่าผมอีก อันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิกที่เอ็นดูครูจูนี่และน้องน้ำอูนนี่พูดจริงๆ
ค่ะ
น้องเป็นเด็กที่น่ารักมากนะฮะเราก็ต้องสนับสนุน ไม่ใช่ว่าบอสเมตตานะบอสเมตตาทุกคนผมว่าเมตตา
อ้าว
อีดอกทอง ผมเมตตาทุกคนแต่ว่าคุณจูเนียร์เป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเราคุยด้วยเราสัมผัสได้ว่าเขาอ่ะเข้าใจสิ่งที่บอสอยากจะสื่อว่าอะไร อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบคุยกับบิ๊กอันนี้พูดคุยกับบิ๊กว่าเฮ้ยทำไมครอบครัวนี้เขาน่ารักจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองไม่มีอะไรทุกคนก็น่ารักแต่สำหรับบอสก็คืออาจจะด้วยความวัยวุฒิของเราก็คือคุยแล้วรู้เรื่องไม่ได้แบบว่าทำตัวมีปัญหาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นก็ไม่มีปัญหานะแต่คุณจูเนียร์จะเป็นว่า วัยไล่เลี่ยกันกับบอส อะไรอย่างนี้ เนาะ
ค่ะ
ประมาณนั้น บ่ให้กลับ คิดฮอดข่อยครับคิดฮอดเย็บปาก ข่อยสิกลับแล้วคิดฮอดข่อยหลายเย็บเบา ไม่ได้เจอนานแล้วนะ เพราะชายไม่ได้เจอนาน เอาตรงๆกับบอสบิ๊กไม่ได้เจอกันนานนานแล้วเพราะว่าผมก็มีธุรกิจของผม
ค่ะ
อย่างพรุ่งนี้ต้องบินแล้วอะไรอย่างเงี้ย บิ๊กก็มีงานแค่นั้นก็แต่เราก็จะไลน์คุยกัน อะไร
สู้ๆนะคะ
เนาะ